ชื่อนางสาวธนลักษณ์สิริพินค่ะ ชื่อเล่นชื่อโมเมค่ะ ปวช1ค่ะ โรงเรียนชนบทศึกษาค่ะ เครื่องมือกลช่างยนต์ค่ะ ถอดประกอบลูกสูบค่ะ ถอดตรวจสอบแล้วก็เก็บใส่เข้าที่เดิมค่ะ ก็ถ้ารถยนต์มีปัญหานะคะเราก็จะถอดลูกสูบออกมา แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบแล้วก็ใส่ลูกสูบกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ
ชื่อนายปิติพัฒน์เกษรครับ ชื่อเล่นชื่อจิมมี่ครับ ปวช1ครับ จบจากโรงเรียนพานทองต้นสนครับ วิชาวัดละเอียดช่างยนต์ครับ นำเวอร์เนียร์ไปวัดลิ้นไอดีและลิ้นไอเสียด้วยเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ครับ เพื่อตรวจสอบสาเหตุการสึกหรอของก้านวาล์วบ่าวาล์วหากพบความสึกหรอจะได้เปลี่ยนได้ตรงตามคู่มือครับ รู้สึกสนุกครับ ได้ใช้เครื่องมือวัดต่างๆ ที่เราไม่เคยใช้และได้รู้จักการอ่านค่าวิธีใช้ครับ
ชื่อนายทัชชัยเกตกุลพินโยครับ ชื่อบาสครับ ระดับชั้นปวชปี1ครับ จากโรงเรียนนันทนาวิทย์ครับ วิชาเครื่องยนต์เล็กครับ เรื่องการตั้งวาล์วครับ ขั้นตอนที่ 1 ถอดฝาครอบวาล์วครับ แล้วหมุนล้อช่วยแรงให้ตรง mark T และจากนั้นก็ใช้ feeler gauge ตั้งระยะห่างของวาล์วครับ เนื่องจากเครื่องคูโบต้าพอใช้ไปสักพักหนึ่งอาจเกิดการคลาดเคลื่อนของระยะห่างของวาล์วเราจึงต้องตั้งให้ตรงตามค่ามาตรฐานครับ
อีเทคนะคะ เปิดรับสมัครวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ให้มาสมัครอีเทคกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย